สวัสดีค่ะลิซ่า week ปะทะแฟชั่นวีคอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ หลังจากข่าวคราวการร่วมงานการกุศลของลิซ่ากับสตรีหมายเลขหนึ่งของฝรั่งเศสอย่างบริจิสมาคง กลายเป็น Talk of the Town อย่างรวดเร็ว สื่อทั่วโลกต่างนำเสนอข่าวโดยเฉพาะหัวข้อการอ่อนน้อมถ่อมตนของลิซ่าที่เธอมีความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่อย่างเสมอต้นเสมอปลาย การวางตัวที่เหมาะสมของ LISA BLACKPINK รวมไปถึงการแต่งกายที่เหมาะสมในการออกงานร่วมกับภริยาประธานาธิบดีฝรั่งเศส นอกจากนี้สื่อยังนำเสนอถึงการดูแลลิซ่าฉบับ วี วี ไอ พี ที่บริจิสมาคงดูแลเธอ ยังกับลิซ่าเป็นลูกสาวคนหนึ่งเลยทีเดียว ในขณะเดียวกันนะคะเพื่อนๆ แฟนๆ บางกลุ่มต่างเสียดายที่ลิซ่าไม่ได้ร่วมงานปารีสแฟชั่นวีคที่กำลังมีขึ้นในขณะนี้ แฟนๆ กลุ่มหนึ่งวิพากษ์วิจารณ์ว่าลิซ่าไม่ร่วมงานปารีสแฟชั่นวีคแต่เธอเลือกที่จะมางานการกุศลของฝรั่งเศส ที่สตรีหมายเลขหนึ่งจัดขึ้น ซึ่งจริงๆ แล้วอย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าลิซ่าเองเนี่ยจะมีคอนเสิร์ตการกุศลในวันที่ ยี่สิบหก มกราคมนี้ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเธอถึงร่วมงานอีเวนต์การกุศลกับบริจิสมาคง อย่างไรก็ตามหลังจากข่าวคราวของลิซ่าที่ร่วมงานอีเวนต์การกุศลเคียงคู่สตรีหมายเลขหนึ่งของฝรั่งเศส ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ทำให้ข่าวของเธอกลบข่าวคราวของปารีสแฟชั่นวีคไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า หลังจากก่อนหน้านี้นะคะปารีสแฟชั่นวีคได้รับความสนใจอย่างมากมาย เมื่อ front row ของหลุยส์วิตตงแบรนด์สุด luxury จัดใหญ่จัดเต็มสำหรับศิลปินดังที่มีชื่อเสียงระดับโลก โดยเฉพาะการรวมตัวของซุปตาร์ฝ่ายชายฝั่งเอเชีย ที่ขึ้นแท่นเป็น brand ambassador ของหลุยส์วิตตงไม่ว่าจะเป็นแจ็คสันหวังที่ในค่ำคืนสุดยิ่งใหญ่ กับการโชว์คอลเลกชันหลุยส์วิตตง Menswear for Winter สองพันยี่สิบสี่ แจ็คสันหวังมาในลุคโดดเด่นด้วยการสวมชุดคลุมโทนสีขาวดำ บวกกับการใส่แว่นสีดำและใส่หมวกซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเขา ซึ่งเข้ากับเบ้าหน้าฟ้าประทานของเขาเป็นอย่างดี ตามมาด้วยแบมแบมศิลปินซุปตาชาวไทย ที่ในค่ำคืนของปารีสแฟชั่นวีคมาในลุคสุด hip เสื้อแจ็คเก็ตพิมพ์ลายที่เป็นเอกลักษณ์ของเมซง แบมแบมน่ารักมากๆนะคะ ผมสีแดงของเขาทำให้เขาดูโดดเด่นขึ้นไปอีก ในขณะที่ฝั่งญี่ปุ่นก็ไม่น้อยหน้านะคะเพื่อนๆ เมื่อครั้งนี้เหล่า brand ambassador ร่วม front row กันอย่างคับคั่ง ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงชื่อดังชาวญี่ปุ่นอย่างฮิราโนะและทาคาโนริอิวาตะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีนักแสดงชาวไต้หวัน ที่ชาวไทยคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีอย่างหลินป๋อหง และนักแสดงชายชาวจีน อย่างจูอี้หลง ที่เพิ่งได้รับตำแหน่งเว่ยป๋อคิงจากงานเว่ยป๋อไนท์ประจำปี สองพันยี่สิบสาม มาหมาดๆ ในขณะที่นักแสดงหนุ่มชาวจีนอีกคนที่ไม่พูดถึงคงไม่ได้ นั่นคือดีแลนหวัง ที่ได้เดินทางมาร่วมงานในครั้งนี้ด้วย เขาสวมใส่แจ็คเก็ตพิมพ์ลายสีน้ำเงิน คู่กับกางเกงขาสั้นสีดำ สวมรองเท้าหนังถุงเท้าขาว บวกกับการใส่แว่นสีดำขอบทองสุดชิค เข้าคู่กับผมสีบรอนซ์ทอง ที่บอกได้คำเดียวว่าลุคนี้ของดิแลนหวังหล่อมากๆ แต่อย่างไรก็ตามนะคะเพื่อนๆ เมื่อลิซ่าปรากฏตัวออกสื่อ ข่าวคราวของเธอก็ได้รับความสนใจขึ้นอันดับหนึ่งเหมือนเช่นเคย เรียกได้ว่าเธอยังเป็นอันดับหนึ่งในโซเชียลมีเดียที่สื่อทั่วโลกต่างให้ความสนใจ แอดก็หยิบยกข่าวสารมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ